สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาดูวิธีการ เข้าไปตรวจ เข้าไป เช็คนะครับในส่วนของคะแนนนะครับผู้สมัครนายกอบจ.นะครับนะที่คะแนนกำลังนำนะครับนะผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ นะอันนี้ก็เป็นการเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ นะเป็นการเข้าไปดู คะแนนการเลือกตั้งของอบจ.นะครับทั้งประเทศนะครับ วิธีการนะครับเราก็เข้าไปที่ลิงก์ของเว็บนี้นะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้ ข้างใต้ คลิปนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเจอว่า มีจังหวัดใดบ้างนะครับที่มีการนับคะแนนไปแล้วนะครับนะก็จะมี สีปรากฏขึ้นมานะครับจะไม่เป็นจุดสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูยกตัวอย่างสักหนึ่งจังหวัดนะครับ อย่างเช่นผมจะเข้าไปที่ ขอนแก่นนะครับขอนแก่นมีการนับไปบ้างแล้วนะครับ ก็เราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปดู เลือกภาคนะครับ ขอนแก่นก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับจังหวัดขอนแก่น ก็จะมีผล นะครับการเลือกนะครับว่า เบอร์ไหนนะครับได้กี่คะแนนนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้นะครับ เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าหากว่าเรา ต้องการเข้าไปดูที่ ภาคต่างๆนะครับหรือ จังหวัดใดนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ ผมสุ่มดูนะครับ อย่างนี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลนะครับ 0% นะก็ เข้าไปตรวจสอบกันได้นะครับขอบคุณครับ